สบายดีครับพี่น้องผมสบายดีอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้อง ไปอีหยัง
ทางเผิง
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
แม่นพ่อหาเพิ่นแล้ว
มาฮอดสถานที่แล้วครับพี่น้องห้างตั้งงี่สุน ซุปเปอร์สโตร์ครับอำเภอเมืองอุดรธานีครับ แม่มห้างมิมใหญ่พี่น้องโอนต้นอยู่ใต้อันป้ายนี่ครับ ห้างเพิงห้างมิมใหญ่ครับโอ้ย คันมีป้ายเออคันมีอันห้างมิมมาเฮ็ดห้างจังซี่นี่ คันมีตัวเลขนี่ถูกเป๊ะเลยเลยเด้นี่พี่น้อง ห้างตั้งยี่สุนครับ ซุปเปอร์สโตร์ ตำบลนาดี อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ สถานที่ เขียวกว้างขวางครับพี่น้อง ทีมงานเฮา ย้ายออกจากเต็นท์มังกรครับหลังจากเมื่อคืนเฮาไปพัก แรมกันอยู่หันครับ ที่เต็นท์มังกร แล่นมาประมาณกิโลเดียวครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเต็นท์มังกรครับเยื้องๆครับ ตั้งยี่สุนซุปเปอร์สโตร์ครับ ใส่เยอะเขาพี่ปอบนี่ก็ได้เอาเริ่มหยังบัดนี่ มีการลืมหยังเอาลืมหยังเนี่ย เออ เดี๋ยว ไก่มาว่าหันกับพ่อซื้อว่าเนาะควนห่วยๆเต็มอยู่ ตั้งยี่สุนซุปเปอร์สโตร์ครับติดถนนใหญ่เส้น หนองบัวลำพูเขาอุดรครับพี่น้อง ออกจากตัวเมืองมาประมาณ สี่ห้าโลนี่แหละครับ คืนนี้เสด็จกันที่นี่ครับเริ่มหนึ่งทุ่ม เลิกตีสองพี่น้องครับตามป้ายเด้อ ก็ตามป้ายเข้าเจ้าเขียนไว้ มาเสด็จน้ำกันครับไปแรงมามวนน้ำกันครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงครับพี่น้องเต็มวงอาญาครับ ช่วงเช้าๆครับหกโมง หกโมงกว่าครับพี่น้อง ว่ามันน้ำไหลลึกๆแล้วคนมักตึงแหเนาะไปเห็นห้วยเห็นคลองมาได้ในผู้ขาก็ได้ มันจะสีเหลียวเบิ่ง แต่ฟังคุณไหลครับ ฟังนี่บ่มีน้ำ มาเลยมาเลยมาเลยพี่น้องครับ สถานที่สุดยอดเลยครับ อ่ะทีมงานเฮาย่างสวนกันหา หาอาหารเช้าครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตกลิ้นแซงแซะอีมาแรงแซงแซะโดนเติบ สอดแจ้งมาเนี่ยก็ปล่อยๆมาเป็นฝนหัวงอกครับพี่น้อง ฝนหัวงอกกับพอ พอหัวเป็นฝนนี่แหละ น้ำหมอกไง แต่ตอนนี้ บ่มีอะครับแต่ว่าท้องฟ้ายังครึมๆอยู่ครับอิทธิพลจากพายุ พายุยังหวูตึบโอ้ยซื้อพายุก็ได้ อ่ะทีมงานเฮาย่างไปหาซื้อนะอยู่ได้กิน ซื้อขนมข้าวต้มห้องทองพุ่นละเอ้า บ่ได้ปักหมุดยากดอกติคือสิได้ปักอยู่ซุมเขาเจ้าว่าเคยมาดูอยู่ ก่อนถึงเต็นท์มังกรนานี่แต่ว่าก็ต้องไปขับรถหน้าเต็นท์มังกรคือเก่าล่ะครับ ต้องแล่นไปขับรถอยู่พุ่นคือเก่าครับ เหลือเฉพาะ รถเครื่องปั่นไฟครับ เดี๋ยวน่าสิเดินทางมาสมทบเร็วๆนี่แหละครับ ขึ้นอยู่นำกันหกคัน นอนอยู่เต็นท์มังกรครับ ขอบคุณเฮียเล่หลายๆ ผู้ใจดี ขอให้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านเด้อ ต้อนรับดีดีเพราะแต่ทีมงานเขาไปฮอดถามข้าวถามข้าวยกน้ำมาให้เองกับมือพุ่นละบ่ได้ใส่ลูกน้องพร้อม ยกน้ำมาให้เองแถม ปัจจัยไทยธรรมมาอีก จำนวนหนึ่งครับ ว่าหาเคียงดื่มกันเด้อว่าซั่นว่า หัวหน้าเอ็ดเฮาได้รับมอบกันเป็นที่เรียบร้อยครับขอบคุณหลายๆเสียเลยครับให้สถานที่พักแล้วน้ำไฟสะดวกสบายครับ ยุงก็บ่มี ฝนก็รินบรรยากาศนอนหลับฝันดี นอนหลับฝันดีที่ผู้หาแต่ผู้หาจำบ่ได้ คันจำบ่ได้บ่บ่เป็นเลขเป็นเบอร์ให้ดอกพี่น้อง เว้าไปก็ซ้ำเก่าแนวมันจำบ่ได้เนาะ พอรอเคแลไหม คันจำได้นี่เป็นเลขเป็นเบอร์แท้ครับ ตอนซ่อนตาห้างมิมห้างเพิงนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยคันมีเลขนี่ถือแท้ๆนี่ตั้งยี่สุน โอ้ภาษาภาษาไทยเขาเขียนบักเหย้าไหมตั้งยี่สุนซุปเปอร์สโตร์ไหม ภาษาจีนเนี่ยเขาเจ้ายักไปยักมา เห็นวงกลมอ้อมอันเดียวแล้วจ้อย โอ้เขียนง่ายครับ แต่ว่าลองไปเขียนเบิ่งเด้อบัดเนี่ยคันง้อบ่ถูกหยุดบ่ถูก ง้อน้อยง้อใหญ่คันเห็นบ่ถูกอ่านบ่ออกเด้พี่น้องภาษาเพิ่นก็ได้ มาฮอดจอดถึง ซุปเปอร์สโตร์สิได้เข้าไปยามอยู่แล้วเขาเจ้าขายหยังแหน่บุ ก็สิเครื่องใช้เครื่องสอยอุปโภคบริโภคนี่ล่ะเนาะ ซุปเปอร์สโตร์ก็คือจั่ง อ่าคือห้างบิ๊กซีโลตัสสมัยซุมื้อนี่ล่ะก็สิประมาณนี้ล่ะ สถานที่จั่งซี้ตั้งเวทีสะดวกครับ เข้าออกสะดวก สถานที่กว้าง รถเข้าได้เที่ยละสามคันสี่คัน รถเข้าลงของลงงานมันก็สะดวกตั่วบัดนี้ ก็แล้วเร็วงานดำเนินไปเร็วบัดนี้แฮ่งแต่แฮ่งแต่ห่มจั่งซี้แฮ่งแต่เร็วพี่น้อง นอกเสียจากแดดแรงเพิ่นก็เฮ็ดไปนำพักไปนำ แล้วก็สถานที่แคบ รถเข้าได้เที่ยละคันจั่งซั้นอันนั้นช้าครับ จั่งใดก็ช้าแบบนั้นครับ แบบนี้สะดวกสบาย เพิ่นเขี่ยวเอาคราวเดียวล่ะหัวหน้าเฮ็ด เขี่ยวทีมงานคราวเดียว เวทีนี้ไว้ใจได้ครับ มาตรฐานครับ โอ้ ผู้ข้านอกจากมักการตึกแหแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผู้ข้ามักคือดอกไม้เด้ แต่เป็นจั่งใดเห็นดอกไม้บ่ได้เดะพี่น้องว่าแต่เหลียวเห็น เพิ่นสิมาเบิ่งมาเบิ่งแล้วก็สิเอามาเหน็บหูซั้นเดะ ผู้ข้าเอาเหน็บหูแล้วเดะตอนนี้ บ่จักผู้ใดสิเหลียวเห็นเนาะเหน็บหูบ่อั่นเปิดกล้องให้เพิ่นเบิ่ง เว้าไปทั่วไปทีปครับพี่น้อง เนาะบรรยากาศยามเช้า ถ้ามันอยู่บ้านแพงก็ปานนี้ก็แช่น้ำแล้วล่ะ <laughs> ลงไปอั่นหนองน้ำแล้วล่ะ หว่านแหหว่านปูหว่านปลาแล้วล่ะ เว้นจักมื้อในขาแฮ่งเปื่อย ผู้ข้าไปแช่น้ำโดนโดนโอ้ขึ้นมาคันบัดนี้พอแต่คันแล้วก็เกาตั่วเกาแล้วเป็นแผลผุพองเนาะ เขาเจ้าเอิ้นว่าคนน้ำยางเหลืองบ่ดีแหม ผู้ข้าเป็นแบบนั้นเดะ ขาลายญ้อนเกาเดะครับนี่ ถ้าแม่นผู้เสียผู้สาวสิได้ผัวนำเขาบ่บุขาลายโพด ขาลายปานกับแก้ครับ ได้หม้องแล้วได้บ่อนแล้วแม่นบ่นี่อ้าย
บ่ครับ ถ้าเอาน้ำเนี่ยนั่นน่ะเอาน้ำเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปหา
เดี๋ยวผมไป อั่น หาก็ได้ผมบ่มีเวียกอะ คันสิกินข้าวเดี๋ยวผมย่างไปหาเบิ่งให้ก็ได้ เออ
โทรหาผู้จัดบ่รับไหม
บ่ทันรับบ่
บอกเลย โทรหาเดี๋ยว
เอาประสานเบิ่ง ก็สิตั้งชื่อนี้แหละครับพี่น้อง จักหน่อยทีมเราทีมงานเราก็สิกินข้าวกินน้ำเติมพลัง เอาพ่อใหญ่องค์เวียด เขาเจ้า
อะไรสิกันก่อน
เขาเจ้า เขาเจ้าว่าห้วยปลาบ่ถามหาพอแฮงแล้วติพะนะข้อยไปซุมื้อเลยก็ได้ มื้อมื้ออื่นนึกว่าสิได้แวะบ้านก่อนบ่ได้แวะมายาวอาลาดบุรีรัมย์เลย
มือนะ
อืม
ถือยางอ้อมไปอย่างคุณ
จังจังไปยามมันก็ได้ดอกปลามันบ่หนีไปไสเป็นดอก ขอบพระคุณพี่น้องหลาย ๆ ครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับพ้อพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีบ๊ายบายปูนๆ